อย่าทำอย่างนี้เลย อย่าทำอย่างนี้เลย มันไม่ดีหรอก มันไม่เท่ มันไม่เท่ ทำอย่างนี้ไม่เท่ โปโปโป ไม่เท่ไม่เท่ ไม่ใช่พี่คิดนะทุกคน ไม่ดีไม่ดีทำแบบนี้ ไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่ ไม่รู้เหมือนกันครับใคร ขี้เกียจทะเลาะแล้วอะ
มีเพื่อนมาช่วยเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ยังไม่รู้เลยใครอ่ะ
ต้องทำอะไรกันแบบนี้เลยเหรอครับ
มันเจไม่ได้ทำ โอเคไหม
โกรธขนาดนั้นเลยเหรอครับต้องเอาคนมาทำร้ายกันเลยเหรอครับ
ใครก็ไม่รู้โอเคไหมเนี่ย
ไม่เห็นต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลยครับแค่บอกว่าไม่อยากอันนี้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ เจไม่รู้จัก
ไม่เห็นต้องทำร้ายขนาดนี้เลยแค่ พูดออกมาเองมันต้องส่งคนมา ส่งวิญญาณมาเลยเหรอครับ เป็นผู้คุมวิญญาณเหรอ หึ
ไม่รู้จัก
อ้าวแล้วยิ้มอะไรครับยิ้มนี่คือรู้จักนะเนี่ย
ไม่รู้จักตลก
ยิ้มทำไมครับยิ้มแสดงว่ารู้จักนะนี่
ไม่รู้จักครับ
แต่เราสรุปยังไงครับ จะคุยกันดีๆหรือว่าจะ วายๆก็ได้แล้วแต่
ก็คุยดีๆอยู่
อ้าว
ก็คุยดีๆ
อันนี้คือเริ่มรู้จักแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ก็คือถ้ายิ้มนี่คือเริ่มรู้จักแล้วนะ
ไม่รู้จักเขา
แล้วแต่ครับ
เฮ้ย
ไปยืนเงียบๆคนเดียวก็ได้ถ้างั้นนะ
ไม่ได้รู้จักเป็นอะไร เอ้า
เราก็หัวเราะครับก็แสดงว่ารู้จักสิถ้างั้นนะ
ก็ขำเฉยๆ ไม่รู้จักไม่รู้จัก
มีความสุขนี่ครับใช่ไหมล่ะมีความสุขความรู้สึกคนอื่นใช่ไหมล่ะ
ไม่เอ้ย เฮ้ย คือจะหาเรื่องให้ง้ออย่างเดียว
อิจฉานะที่ทำให้คุณยิ้มได้อะ
ยิ้มเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย
เพราะอะไรครับ
ก็เอ็นดูไง
ไปดูใครครับ เพื่อนเหรอครับที่มาเมื่อกี้สรุปคือใครครับเอ็นดูคนเมื่อกี้เหรอ ชี้อะไรครับ ชี้ข้างหลังคือใครครับ เอ็นดูเรื่องแล้วชี้ผมชี้เรา
ไม่ได้รู้จักอ่ะ
อ้าว
แล้วคุยกันดีๆได้ไหม
แล้วคุยไม่ดีตรงไหนครับ
ไม่ก็อยากเข้าเรื่องเลยว่าคุยกันดีๆได้ไหม
คุยไม่ดีตรงไหนครับตั้งแต่ที่เจอมานี่ยังไม่ได้พูดไม่ดีสักคำเลย เอ้ยจำได้
เฮ้ย
หึ
อืม
เดี๋ยวจะโดน ลงโทษแล้วครับเนี่ยถ้า
อืม
เปล่าคิดอะไรเพลินไปหน่อย ก็ที่เจอล่าสุดเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเปิดเพลงให้ฟังแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกเข้าใจไงว่าเก่าแล้วไงใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ปกติ
ก็มีแต่เราที่ เปิดนั่นแหละ ก็มีแต่เราคนเดียวนั่นแหละที่ทำอะไรแบบนั้นอะ นี่เหรอคนที่ไม่จำอะไรไม่ได้นี่เหรอ
เฮ้ยงอนเป็นเด็กเลยเว้ย โอ้ย
ไม่ง้อแล้วนี่เดี๋ยวเนี้ย เนาะ ไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วนี่ทำอะไรไม่ได้แบบนั้นแล้วนี่ใช่ไหม เพลงก็ลืมไปแล้วข้าวก็ลืมไปแล้วกาแฟก็ลืมไปแล้วลืมไปทุกอย่างแล้วนี่ใช่ไหม ก็มีแต่เราเนี่ยที่จำได้ อะไรครับ คืออะไรครับ ทำอะไร
เราฟังอยู่ว่าจะพูดอะไร
ก็พูดไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
งอนเหรอ
งอนเรื่องอะไรครับ ไม่มีสิทธิ์แล้วนี่คำพูดคำจาเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว
เออ
โตแล้วนี่ใช่ไหมใช่ไหมครับ ตั้งแต่ผ่านมาเกิดมาก็โตแล้วนี่ โตขึ้นเยอะเลยนี่เรา
แกล้งบ้าเลยล่ะ ไม่เอาอะไรแล้ว
แล้วไปใส่ชุดอะไรครับเนี่ย
อืม
ทรงใส่สูทคืออะไรครับไม่เคยเห็นใส่สูทมาก่อนยกเว้นสูทที่นู่นน่ะ
โดนตีอ่ะ
ดนตรีอะไรเพลงอะไรครับ
โดนตีอะครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ยอมอะไรง่ายแล้วนี่ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นแล้ว ตั้งแต่วันเกิดมาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนโตขึ้น เถียงทุกคำ
อืม
มีความคิดเป็นของตัวเอง
อืม
เนาะ ทั้งๆที่เป็นคนเข้ามาขอจีบเราอะ
อืม
แต่ก็เปลี่ยนไปเพราะว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อืม เป็นอะไรเนี่ย ไม่อยากดูหน้าแล้วเหรอ
อ้าวทีคุณยังไม่อยากทำอะไรให้เราเหมือนเดิมเลย
ก็ทำอยู่
ทำอะไรครับนอกจากยืนเนี่ย
เอ๊ะ
ยืนเอานี้ชิวหน้าตัวเองเนี่ย ก็ที่ถามไงว่ามีความรู้สึกเป็นคนเดียวเหรอ
พี่แจ็ค หยุด
ในโลกใบนี้เกิดมามีความรู้สึกเป็นคนเดียวเลย หรือยังไงครับ
ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอโทษไปก่อน อย่ารอแล้วอะ นี่กัน
ขอโทษเรื่องอะไรครับ
นั่นสิ
อ้าวเดี๋ยวนี้มีนั่นสิด้วย ปกติพูดว่าอะไร ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าโกรธอะไรแต่ก็อยากขอโทษไว้ก่อน เดี๋ยวนี้คือนั่นสิโกรธเรื่องอะไร
คนเราก็ต้องมีพัฒนาการ
สงสัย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 
เอา สงสัย เอ๊ะ
ขอโทษทำไมครับถ้าไม่ทำอะไรผิด ต้องเป็นเรามากกว่าหรือเปล่าที่ต้องขอโทษ
ไม่อยากตีกันแล้วอ่ะ
หึ
ไม่อยากทะเลาะแล้ว
คิดเป็นทะเลาะด้วยมากเลยเหรอครับ หึ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่อยากทะเลาะแล้วนี่ไง <laughs>
แล้วจะโวยวายใส่ทำไมครับเมื่อกี้ถ้าไม่อยากทะเลาะ
ก็ช่วยไว้ก่อน
ให้โวยวายก่อนให้พูดใหม่ครับ
พี่แจ็คนั่นแหละ <laughs>
ถ้าไม่ผิดแล้วจะขอโทษเรื่องอะไรก็ไม่ต้องขอโทษสิครับ
ก็อยากขอโทษอ่ะจริงๆไม่อยากอันนี้แล้วอะ อยากคุยกันดีๆ
คุยดีแล้วก็ขึ้นเสียงเองอ่ะ
เนี่ย
ใช่ไหมหรือไม่จริง
เนี่ย
เนี่ยอะไรครับ
ก็คือหยุดพูดได้ไหมอ่ะ
ขอสร้างเลยเหรอหุบแบบหุบปากเลยเหรอหรือว่าไงครับ
โอ้ โอ้ยพี่แจ๊
หุบปากเลยใช่ไหม หรือว่าไง
โอ้ ย แล้วแต่นะ อุ้ย <laughs> ทำอะไรก็ผิดไปหมดหายใจตอนนี้ยังผิดเลยเนี่ย แล้วแต่นะ อืม
ใช่ไหมหมายความว่าไงครับเมื่อกี้
ไม่ได้หมายความว่าให้หุบปากแน่นอนอะ
โหนี่ก็พูดเต็มปากแล้วนี่ใช่ไหม
คือพี่จะฟังแค่คำว่าหุบปากแต่พี่ไม่ฟังคำว่าไม่ได้หมายความว่าจะให้พูดว่าหุบปากเหรอ คะ
อือหือ
อือฮึ
จำได้หมดแล้วครับทุกเรื่องอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่า เจ
ไม่รู้อะไรครับเราพูดว่าอะไร
<laughs> ใช่
เหม่อเหรอครับเหม่อเหรอ
พี่ บอกว่าจำได้ทุกเรื่องแต่ว่าเจงงไปหมด
งงเรื่องอะไรครับ
งงทุกเรื่องเลย
เช่น
ไม่รู้อะ แต่ว่างง
งงเรื่องอะไรครับ
ก็ อยู่ดีก็โดน ขังขังปุ๊บ เพื่อนพี่ก็รู้
ไปทำอะไรมาวะครับดูคำพูดคำจาแปลกๆล่าสุดที่จำได้ ไปทำอะไรใครมาป่ะครับ
ไม่นะคะ
ไปเจอใครมาหรือเปล่า
เจอใครคะ
ไปเจอหนุ่มหล่อที่ไหนมาหรือเปล่า
ไม่เจอ
หนุ่มหล่อผมดำอะ
ผมไหนนะ
ผมสีดำอะเคยเจอไหม พวกลาหูอะ
ผมสีดำเหรอ ไม่นะ มีอยู่คนหนึ่ง
ชื่ออะไรครับคนนั้น
คุยไม่ ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยอยากจำ นะโมนะโม
อะไรนะครับ
นะโม
หน้าโมคือใครครับ
นะโมนะโม
น้ำโมเหรอครับ
ไม่ใช่เขาเป็น
คนดีไหมครับ
<laughs> อาจจะยัง
ขอโทษเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม
อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรครับ คิดถึงอ่ะ
หืมหืมหืม อะไรครับนี่คือรอคำนี้แล้วก็จะฉวยโอกาสอีกแล้วเหรอครับไม่ได้นะครับไม่มีนะครับแบบนั้นอะ ไม่มีทางครับ เพราะว่ารุ่นใหญ่เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นบอกไปละหลายรอบละ
คิดถึง คิดถึง
ไปก่อนหนุ่มผมดำไหมล่ะครับ
เอ้ย ไม่ยอม
อ๋อ
ไม่กอดใครทั้งนั้น
อ้าว ทำไมครับ
อย่ากอด
หึ
ไม่กอด
อะไรนะครับ
กอด
เอ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูอะไรในพุ่มเหมือนเจอตัวเล็กตัวน้อยในพุ่ม อุ้ย โอเคลืมตา
อุ้ยอุ่นจัง <laughs> happy อุ้ยหลับตามั่งสิ
เฮ้ย จริงนะ เฮ้ยฮัลโหล ฮะ อยู่ลอสแอนเจลิสเลย กบดานกบดานไม่ไหวว่ะ โดน โดนดิโดนดักไงตอนแรกอะโดนดักไงกำลังจะไปอยู่ไหนเนี่ย กำลังไปหามึงอยู่ไหนอะ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย เตรียมมา อ๋อมึงเก่า เฮ้ยเยอะป่ะเยอะป่ะมาเยอะป่ะตีแก๊งอะไร เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกำลังนั่งเนี่ยใกล้ถึงละกำลัง landing ละกูกำลังจะ land นะอดมึงเอางี้มึงอดทนจนกว่าจะ land ได้ป่ะ เออ แก๊งอะไรแก๊งโรคบาดทะยักคืออะไรครับ
ฮะ
เห็นเพื่อนบอกมีปัญหาแก๊งโรคร้ายโรคบาดทะยัก
แรงไปบอก
อ้าวหมายถึงอะไรเขาหมายถึงอะไร
วิกตอเรียครับมันเป็นดอกไม้
อ้าวแก๊งใครครับ
แกงหนู
ตระกูลใครอ้าว เอาแล้วมาอยู่ตรงนี้ทำไมครับข้างในนะ
ก็ไม่รู้มัน
ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนล่ะ
แล้วทำไมตัวเองไม่ไปล่ะ
หึ ไม่ไปอะไรครับ เขาให้เปลี่ยนชุดเนี่ยครับไม่เข้าใจไหมเปลี่ยนชุดทำไม
ก็เขาให้มาตรงนี้เหมือนกันอะ
อืม
แต่ว่า
งั้น เอาไงดี
ไม่ตีแล้วได้ไหมอยากเล่น airdrop อะ
ตีกับใครครับไม่ตีกับใคร
ก็ตอนแรกอะตีกับ21อะ
อ๋อ ฮะแป๊บนึงนะ
ไม่ตีแล้วได้ไหม ไม่อยากตีแล้ว
เราอยู่อะไรวะ
เออเออเออ
เอ้ย ทำอะไรเนี่ยโหล เดี๋ยว โอเค อุ้ย
หลบหลบ
นี่ไงที่จะเจอ นี่ไง เนี่ยคนที่ให้เราเปลี่ยนชุดคนนี้ครับ นี่แหละเห็นไหมครับเห็นเหมือนกันไหม
เขาเป็น
จะไปคุยกับเขาหรือว่ายังไงครับสโนว์แมนอะไรครับ
snowman ไม่รู้เขาทำอะไรอ่ะ อ้าว
อ้าว
เขาเป็นผีหรือเปล่า
ไม่รู้เลยครับเดี๋ยว ใกล้สุดน่าจะเป็นข้างบน น่าจะต้องวิ่งนะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
นำเลยครับ
สรุป อ้าว
อ้าว
อ้าว